พึ่งให้กับประชาชน
สังคม กีฬา และศาสนา รวมทั้งเป็นสื่อกลางและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยตระหนักว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ สมควรที่ทางสมาคม จะอาสาเป็นสื่อกลางในการประกาศเกียรติคุณยกย่องอย่างสูงสุด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ รางวัลสุดยอดเกียรติยศตำรวจไทย มี ห้า สาขา ได้แก่ สาขาสืบสวน ได้แก่ กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคสอง จากคดีอุ้มเสียอ้วน ตลาดโรงเกลือ สาขาสอบสวนนักสืบต้นแบบ ได้แก่ พลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยะพินโย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หัวเรือใหญ่ในทิศทางสายสืบ เปรียบเป็นกูรูผู้เป็นเลิศในเทคนิค การเค้น การสืบ การสอบผู้ต้องหา จนสามารถคว้าความจริงมาได้ สาขาตำรวจไทยในเวทีโลก ได้แก่ สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ภายใต้การนำของพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผล ผู้บัญชาการสตม.ส่งภาพลักษณ์ตำรวจไทยในเวทีสากล ได้ระดับมาตรฐานในการป้องปรามการเข้าออกราชอาณาจักรอย่างผิดกฎหมาย สาขาผู้ปิดทองหลังพระ
รางวัลนักข่าวอาชญากรรมอวอร์ดนะครับรางวัลแรกนะครับยกระดับการทำงานด้วยการป้องกันและปราบปรามทุกรูปแบบครับ ของท่านนะครับจะดูเข้มและเอาจริงเอาจังครับแต่สื่อมวลชน ก็กับท่านนะครับก็เป็นกันเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังอุทิศเสียสละเวลาทำงานนะครับนำเอาความรู้แพทย์ครับจนมีลูกล่อลูกชนนะครับสอบเค้นผู้ต้อง
ว่าเป็นรางวัลที่ได้มีการ ประเมินอย่าง มีความสมบูรณ์นะครับ สมกับว่าเป็นสุดยอดเกียรติตำรวจไทยประจำปี สองห้าห้านะครับ และก็สองห้าหกนี้นะครับสำคัญมากก็อันนี้สำคัญมากขอให้อนุโมทนาความดีนะครับ ครับ สุดท้ายครับ
ของวงการตำรวจเลยก็ว่าได้นะครับ